อ่ะ คนสวย
วางสิ
ไปเอาข้าว เอาปลามา
ไม่มีปลา
ไปยกอันกับข้าวกับปลา มาคนสวย คนสวย คนสวยกินอันแซ่บๆ เหรอวันนี้นะ คนสวย คนสวยกินตำผัก ตำหมู บ่แม่นผัดเด้นี่ ตำ ตำคือตำบักหุ่งนี่ แต่ว่าบ่มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีได้กิน มีแต่ข้าวสวย
ให้กี่จาน
สิให้หม้อข่อย โอ้ อร่อยไหมคนสวย ตำหมูใส่ผัก คันสิผัดกะบ่อยาก
เขาจะเรียกว่าตำหมูใส่ผัก เพราะว่าถ้าพูดว่าตำผักใส่หมูจะไม่กินไง อ๋อ ก็เลยหลอกเรา
เขาก็เลยหลอกว่าตำหมูใส่ผัก ถ้าตำผักใส่หมูนะไม่กิน
มันก็เลยหลอกเขาไง
เหรอ โอ้ ช่างคิดได้เนาะ ลูกก็ดี ตำหมูใส่ผัก ถ้าตำผักใส่หมูลูกไม่กิน หน้าตาเหมือนผัดเลย แต่ที่จริงแล้วมันตำนะ มันรสชาติคือตำบักหุ่งนี่ ใช่หรือไม่คนสวย กินข้าวกับน้ำอีกแล้ว โอ้ ขยันกินข้าวกับน้ำอีหลีนางงามนี่ กินให้มันหมดเด้อ ตำหมูใส่ผักหั่น บ่แม่นว่าไปกินน้ำ แล้วบ่กินอันผักเลย เอ้ย
ตอนแรก
กินบ่หมด
ตอนแรกเพิ่นบอกว่า กินผัดผักใส่หมูไหม เขาบอกไม่กิน เพิ่นเลยเปลี่ยนเป็น งั้นกิน
ตำหมู
ตำหมูใส่ผัก
โอเค แนวนี้ก็เป็นเนาะ โอ้ เปลี่ยนจากผัดมาเป็นตำกินว่าซั่น ผัดผักใส่หมูบ่กิน ตำหมูใส่ผักกิน เออ ต้องเอาคำว่าหมูขึ้นก่อน โอเค คราวหน้าทำอะไรก็บอกว่า เนี่ย เมนูหมูนะ เพิ่นก็จะได้แบบว่า โอเค กิน อย่างเงี้ย ตำบ่เผ็ดปานใด ตำอนุบาล ตำเผ็ดแล้วเสื้อส้มกินไม่ได้ เสื้อส้มจะร้องไห้ เสื้อส้มจะร้องขอเลยว่า อย่า อย่า อย่าตำให้ฉันกินแบบนั้นเลย ขอร้อง กินผู้เดียวคือสิแซ่บเนาะ บ่มีไผแย่ง กินมาโลดจานนี้ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็กิน
ไม่กินหรอก ให้ลูกกินคนเดียว ลูกจะได้โตๆ วันนี้ลูกกลับบ้านค่ำเลยกินข้าวค่ำวันนี้นะ เพิ่นตั๋วเขาไปฮับค่ำ กินเสร็จล้างถ้วยล้างจานอ่านหนังสือด้วยนะจ๊ะ หนังสือฉันตรวจเสร็จเรียบร้อย
นอน
คุณดูวิธีทำด้วย อันไหนที่คุณตอบผิดนะ
พอแล้วมั้ง
เออ กินสักคำก่อน น้ำมันแซ่บบ่ มันบ่เค็มบ่ คือเห็นตักน้ำปานผัดผักแท้เดี๋ยวนี้ มันน้ำปลาแดกเด้นะ สงสัยสินัวมื้อนี้ อูมามิ พุ้นน่ะ กินผัก โอ้ย บ่แม่นเห็ด อื้อหือ ไปเฉย หึ อิ่มละ ไปกินหยังมามื้อนี้ บอกมาดูไปกินหยังมา ปกตินี่หมูบ่เหลือนะ ไปกินหยังมา เว้ามา คือส่ายหัวงึกๆ วันนี้ไปกินร้านอะไร เฟรนช์ฟรายเหรอ เฟรนช์ฟรายเขย่ามาเหรอ สารภาพมา ใช่หรือไม่ ร้านไก่ มันคือร้านอะไร
ร้านเครื่องเขียน
บ่แม่น เว้าไปทั่ว